สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ ใครอุ้มประยุทธ์อยู่ นายอธึกกิต แสวงสุข หรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voicetv เขียนบทความเรื่อง ใครอุ้มประยุทธ์อยู่ มีเนื้อหาดังนี้ โควิดไทยเข้าสู่วิกฤต ใกล้สภาพที่เคยเย้ยหยันฝรั่ง ปล่อยคนแก่ตายอยู่บ้าน แต่ตอนนี้เขาเปิดปาร์ตี้กันแล้ว หลังฉีดวัคซีนปูพรมรัฐบาลไทยเพิ่งสั่งวัคซีนทางลมปากเพิ่มเป็น 100 ล้านโดส กราบไฟเซอร์จนได้ 5-10 ล้านโดส แต่ไม่รับปากได้เมื่อไหร่ เพราะคิวยาวรอบโลก จะแซงคิวเขาได้อย่างไร 35 ล้านโดส จึงยังเป็นแค่ลมที่ผาย แก้หน้าหลังถูกด่าขรม ไม่มีรายละเอียดว่าได้จากไหน ได้เมื่อไหร่ แค่บอกจะซื้อให้ได้ก่อนสิ้นปี ซึ่งมีคำถามอีกว่า ฉีดทันหรือ ทีแรก 65 ล้านโดสในสิ้นปี ฉีดเดือนละ 10 ล้านโดส ปุบปับจะเพิ่มเป็น 100 ล้านโดสแต่แค่นี้เจ้าสัวซีพีก็ออกมาชื่นชมประยุทธ์ อ้างว่าที่ผ่านมาทำได้ดี แต่เจอระลอก 3 ไม่คาดคิด คนบริหารประเทศ บริหารธุรกิจ มีด้วยหรือไม่คาดคิด มีแต่ต้องเตรียมรับมือให้พร้อมที่สุด จากสถานการณ์ด้านดีที่สุด ไปถึง worst case scenario ถามจริง ถ้าประยุทธ์เป็นผู้บริหารในเครือซีพี ธนินจะไล่ออกไหม เผลอๆไล่ออกไปนานแล้วพูดแบบธนินจึงสมควรถูกชาวบ้านด่า แต่ก็รู้แหละว่าสมประโยชน์กับประยุทธ์มา7 ปี แถมคงกลัวอำนาจหนุนหลัง พอเห็นประชาชนโกรธมาก กระแสไล่ตู่โหมฮือ ยิ่งกว่าครั้งก่อน เจ้าสัวก็ต้องปกป้อง เช่นเดียวกับภาคธุรกิจที่เหลืออด จน 40 CEO จะตั้งเครือข่ายจัดซื้อจัดหาวัคซีนกันเองเดี๋ยวก็คงถูกปรามให้เงียบเสียงลง กลับมาเป็นเด็กดี สนับสนุนรัฐบาล รวมไทยสร้างชาติ แต่สำหรับประชาชน ยกเว้น IO และข้าทาส อารมณ์ตอนนี้คือโกรธมาก ยิ่งกว่าหมดความเชื่อถือ โดยลามไปถึงรัฐมนตรี ผู้บริหารสาธารณสุข และหมอผู้เชี่ยวชาญ ที่ออกมาปกป้องรัฐบาลหมอไม่ทน ลาชื่อไล่อนุทินแล้ว แต่ไม่ใช่แค่หนูตัวเดียว รัฐบาลจัดหาวัคซีนล่าช้า แทงม้าตัวเดียว เตรียมการตั้งแต่กรกฎาคม 2563 ได้แอสตราเซเนกา 26 ล้านโดส จากสยามไบโอ มิถุนายน 2564 ทั้งผู้บริหารสาธารณสุข แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็ช่วยกันปกป้องว่าตัดสินใจถูกแล้ว อ้างอุปสรรคโน่นนี่ในการจัดซื้อวัคซีนอื่น หรือเข้าร่วมโคแว็กซ์จนเกิดรอบ2จึงหูตาแหก สั่งซิโนแวค2ล้านโดส แอสตรา35ล้านโดส แล้วรอบ3พอโดนกดดัน ก็สั่งปากเปล่าอีก35ล้านโดส ผู้บริหารสาธารณสุขนั่นแหละ อวดเก่ง ประมาท ไม่มีกระดูก ไม่กล้าแสดงความเห็นอย่างมืออาชีพ การบริหารจัดการรอบ3ก็เละเทะ เตียงไม่พอมีคนรอเตียงเป็นพันก็ยืนยันว่าพอ จนเห็นคนตายคาตา วัคซีนมาน้อย มาช้า แทนที่จะระดมฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อน ก็ฉีดโปรโมชั่นไปเรื่อย พอเกิดวิกฤตจริง หมอพยาบาลติดโควิดไม่มีกำลังรับมือ ประชาชนไม่เชื่อถือภาคการแพทย์อีกแล้ว ว่าเป็นมืออาชีพ ภายใต้ระบบราชการ อำนาจบริหารไร้ฝีมือ ผู้บริหารสาธารณสุข คณบดีแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆยังปกป้อง นับเป็นปัญหาทั้งรัฐบาลไร้หัวคิด และระบบราชการไร้ประสิทธิภาพ แบบสายด่วนให้ข้าราชการ รับโทรศัพท์ ใช้มือจดยังกับยุคพระเจ้าเหา แล้วตอนนี้ระบบล้มเหลวก็ต้องรับมือกับการระบาดเฉพาะหน้า การจัดหาและฉีดวัคซีนระยะยาว ซึ่งปั่นป่วนแน่ เอาแค่เฉพาะหน้าจะทำอย่างไร ก็ใช้อำนาจบังคับตามเคย ทั้งที่ประชาชนไม่ยอมรับไม่เชื่อถือ เช่น เคอร์ฟิวตอนกลางคืน ใครก็รู้ว่าเปล่าประโยชน์ แค่มีไว้ให้เจ้าหน้าที่อวดอำนาจบังคับ ล็อกดาวน์ รัฐก็ต้องจัดระบบดูแลเยียวยาอำนาจทั้งระบบกำลังพยายามลากถูให้ประยุทธ์อยู่รอด ทั้งที่ออกมาแถลงครั้งใดก็โดนโห่ โดนด่าวัคซีนช้าจนต้องไปเจรจา ก็บอกว่าแก้ปัญหาให้แล้วไง สถานการณ์เฉพาะหน้าก็โทษชาวบ้านไม่กี่คนไม่รับผิดชอบสังคม ไม่กักตัว ไม่ใส่หน้ากาก คนไทยไม่มีวินัยต้องใช้รัฐประหารบังคับอย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้ ใครหนุนหลังประยุทธ์อยู่ ดันทุรังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็ลุกฮืออีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ